สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบใช้งานหนัก ชอบลุยหรืออยากได้รถกระบะสำหรับครอบครัว Hilux Revo ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ครบเครื่องและตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ก่อนอื่นเรามาพูดถึงประวัติและความนิยมของ Hilux Revo กันก่อนครับ Toyota Hilux เป็นรถกระบะที่มีชื่อเสียงระดับโลก และในประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่ง ด้วยความทนทานสมรรถนะดีและราคาที่เหมาะสม Hilux Revo จึงครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Hilux Revo รุ่นล่าสุดกันครับ รถรุ่นนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ใหญ่และแข็งแรงเสริมความบึกบึนให้กับตัวรถไฟหน้าเลดที่สว่างชัดเจนช่วยให้การขับขี่ในเวลากลางคืนปลอดภัยยิ่งขึ้น ชุดกันชนและดีไซน์ด้านหน้ามีความทันสมัย ผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราเข้าด้วยกัน ด้านข้างของตัวรถ Hilux Revo มีเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง ล้ออัลลอยมีขนาดให้เลือกหลายรุ่น ทำให้สามารถปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งาน ทั้งขับในเมืองหรือไปลุยออฟโรด ด้านท้ายรถมีไฟท้ายเลดและฝาท้ายแบบเสริมความทนทานช่วยให้การบรรทุกของเป็นเรื่องง่าย ต่อมาที่สิ่งสำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์และสมรรถนะการขับขี่ Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ออกแบบมาให้ประหยัดน้ำมันและให้สมรรถนะสูง ทั้งการขับขี่ในเมืองและการบรรทุกหนัก นอกจากนี้ยังมีระบบเทอร์โบและอินเทอร์คูลเลอร์ที่ช่วยให้การเร่งความเร็วและการลุยขึ้นทางชันเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบขับเคลื่อนและช่วงล่าง Hilux Revo ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน รุ่น สี่คูณสี่ ช่วยให้สามารถขับลุยทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างหน้าแบบอิสระและหลังแบบแหนบแข็งแรงรองรับน้ำหนักบรรทุกหนักได้อย่างดี การขับขี่บนถนนขรุขระหรือทางลาดชันจึงปลอดภัยและมั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่สมรรถนะภายนอกเท่านั้น ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo ยังออกแบบมาให้สะดวกสบายและหรูหรา มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและระบบนำทางมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติเพื่อความสบายในการเดินทางระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและง่ายต่อการควบคุม ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของ Hilux Revo เพราะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที เอส เอส ซึ่งรวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง พูดถึงรุ่นย่อยของ Hilux Revo ในตลาดไทยมีหลายรุ่นให้เลือกได้แก่ หนึ่ง Standard Cab เหมาะกับการใช้งานเพื่อการบรรทุกและงานหนัก สอง Smart Cab เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กและการใช้งานหลากหลาย สาม Double Cab สี่คูณสี่ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบลุยและต้องการความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ในเรื่องราคาประมาณในประเทศไทยเริ่มต้นที่ หกแสนห้าพัน บาทสำหรับ Standard Cab รุ่นพื้นฐาน และสูงสุดประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทสำหรับ Double Cab สี่คูณสี่ รุ่นท็อป ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสมรรถนะและความทนทานที่ได้รับ นอกจากนี้ Hilux Revo ยังมีอุปกรณ์เสริม แอล อพอชั้นมากมายเช่นกันชนหน้าเสริม ชุดแต่งรอบคัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และอุปกรณ์เพื่อความสะดวกสบาย เช่นระบบกล้องรอบคัน ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พูดถึงการใช้งานจริงในประเทศไทย Hilux Revo เป็นที่นิยมทั้งในเมืองและชนบท เพราะสามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งการขับในเมือง การขนของ การลุยทุ่งนา หรือแม้แต่การเดินทางไกลบนทางหลวง รถรุ่นนี้ยังได้รับความนิยมในกลุ่มคนทำงานก่อสร้าง และผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ในด้านการแข่งขันกับแบรนด์อื่น Hilux Revo ต้องแข่งกับรถกระบะรุ่นอื่นๆ เช่น Isuzu D-Max Ford Ranger Nissan Navara Mitsubishi Triton แต่ด้วยความทนทานและบริการหลังการขายของโตโยต้าทำให้ Hilux Revo ยังคงครองใจคนไทยเป็นอันดับต้นๆ สรุปแล้วหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทนทาน สมรรถนะสูง ภายในสะดวกสบายและราคาคุ้มค่า Toyota Hilux Revo ถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในตลาดไทยไม่ว่าจะใช้งานหนักหรือเพื่อครอบครัว สำหรับใครที่สนใจสามารถไปทดลองขับที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านคุณเพื่อสัมผัสสมรรถนะจริง และดูออพอชั้นเพิ่มเติม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ครับ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์และสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถใหม่ๆ และรีวิวรถกระบะรุ่นอื่นๆ ในอนาคตครับ